ตุการณ์หนึ่งเนี่ยคุณแตงโมนิดาอย่าเพิ่งเบื่อข่าวนี้เพราะคุณแตงโมถ้าตายไปเกือบจะสามปีแล้ว
ค่ะ
เวลาเราเรียกคุณแม่ต้องเสียงสูงยังไงนะ
คุณแม่
ต้องเรียกแบบนี้นะฮะเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์จะอธิบายมากมายขนาดไหนหากคุณแม่ไม่สนใจคดีนี้จะไม่มีความคืบหน้าแต่ปรากฏว่าล่าสุดคุณแม่คุณแม่พลิกแล้วฮะบอกว่าการจำลองเหตุการณ์ตกเรือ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 เฮ้ยดูแล้วจะมีมูลความจริงดังนั้นสิ่งที่กำลังจะมีคำพิพากษาอาจจะกลายเป็นว่าแตงโมถูกฆาตกรรม
ค่ะ อ้าว
ดูข่าวนี้ให้จบคุณแม่เปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนวิถีการคิดแล้วคดีจึงจะไม่จบง่ายๆแต่ดูข่าวนี้ให้จบจะพบผีแตงโมโผล่มาคุยกับร่างทรง
เออ
สี่ สาม สองหนึ่งลุกขึ้นมา
เดี๋ยวให้คุณจับก่อน หนึ่งสองสาม